ค่ะวันนี้เราจะพาไปกินอาหารเหนือกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าจะเป็นอะไรแล้วจะอร่อยแค่ไหนไปติดตามกันได้เลย
Blackpink in your area. Blackpink in your area. 비슷한 것 같이 우린 뼛속까지 다름. 아이 창 피하
ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอองตองข้าวซอยแล้วนะคะ ซึ่งร้านนี้จะมีอยู่ด้วยกัน2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันนะคะ
입만 아픔 Up boys, not my boys. 싹둑싹둑 자름. 우리 이름 들린다면 뚜루뚜루 맞음. Drip drip, I said up, bust it down, top to the bottom.
검은색 분홍빛 all up in it, make it lit like. Yeah, we some bitches you can manage. 또 이 어려운 걸 해내. 둘이 예쁘장한 savage. We some 예쁘장한 savage.
You better run, run, run.
ครับออเดอร์ที่โต๊ะได้เลยนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับลูกค้าเป็น ลูกค้ามากี่ท่านครับ
มาคนเดียวค่ะ
คนเดียวนะครับตอนนี้ถ้าเป็นคนเดียวก็จะแนะนำเป็นเซ็ต199 บาทครับลูกค้าเลือกได้อย่างละหนึ่งนะครับอันนี้จะไม่รวม
ก็เป็น3 เมนูใช่ไหมคะ
จะรวมแบตแล้ว ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ราคาจะ199 บาทจะลดไป40กว่าบาทครับจะคุ้มมากครับเซตนี้
โอ้ 199บาทเอง
ใช่ครับ
โอ้ถูกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สั่งได้ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
สั่งได้เลยครับ
โอเค
핑크했던 내 맘대로 바꿈 네 질투가 문제야. Maybe I'm the problem.
ค่ะตอนนี้เราก็สั่งเป็นข้าวซอยเนื้อนะคะนี่แบบสวยมากแบบน่ากินมากเลยเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นไงกันเนาะ อืม รสชาติมันค่อนข้างเข้มข้นมากเลยนะคะก็จะมี มีเนื้อนะเราสั่งเป็นข้าวซอยเนื้อมากินกันนะคะรสชาติมันก็จะแบบกรุบกรอบแล้วก็ เส้นข้าวซอยเนี่ยจะเหนียวนุ่มมากแล้วก็รสชาติแบบกลมกล่อมมากนะคะจะออกแบบถ้ามันจะมีเป็นเครื่องเคียงด้วยนะคะถ้าใครอยากสั่งเครื่องเคียงก็จะมีเป็นหอมแดงแล้วก็จะมีเป็นผักกาดดองแล้วก็มีมะนาวให้ได้สั่งกันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอกินกันก่อนเนาะ
And I wish you would. 비바람이 불수록 더 높이 날아. I got nothing left to say to you. 원하면 보여줄게 attitude. 굳이 말 안 해도 다 알잖아. You know.
จะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ที่นี่นะคะติดมิชลินปี 2018 2019 แล้วก็ 2020 นะคะ เป็น 3 ปีซ้อนเลยนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านอองตองนะคะ ค่ะสอบถามเจ้าของร้านหน่อยนะคะ อันนี้ความเป็นมาของอองตองนี่มาได้ยังไงเอ่ย
ครับต้องย้อนกลับไปเล่าก่อนนะครับว่าผมเป็นคนเชียงใหม่นะครับก็ตอนเรียนจบมาก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่ครับพอเปิดมาได้3 ปีก็รู้สึกว่าอยากจะโตขึ้นก็เลยตัดสินใจเปิดร้านที่เชียงใหม่ครับโดยนำเอาอาหารที่มีชื่อเสียงของเชียงใหม่มาเปิดไว้ที่กรุงเทพ พอเราจะเปิดร้านนะครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชื่อร้านใช่ไหมครับซึ่งเราก็คิดกันกับครอบครัวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราจะเปิดร้านอะไรดีซึ่งจริงๆร้านอองตองเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่เชียงใหม่ละก็คือชื่อก๋วยเตี๋ยวเรืออองตองครับซึ่งคำว่าอองตองเนี่ยแปลว่าน่ารักสดใสสีเหลืองอองตองเป็นภาษาเหนือครับที่จะใช้เรียกเด็กที่เกิดใหม่อะครับที่มีความน่ารักเราก็จะเรียกว่าเอ้ยเด็กคนนี้แบบน่ารักอองตองอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยนำชื่อเนี้ยที่มันจะค่อนข้างแปลกแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นหูครับมาเป็นชื่อร้านครับจะทำให้คนจดจำได้มากขึ้นด้วยครับ ตามชื่อร้านนะครับก็คือชื่อร้านอองตองข้าวซอยนะครับ signature ของเราก็คือจะเป็นข้าวซอยเวอร์ชันน้ำปกติเลยนะครับแต่ว่าสำหรับ signature ของทางร้านที่ไม่เหมือนร้านไหนเนี่ยก็คือข้าวซอยคั่วแห้งกับข้าวซอยผัดไส้อั่วครับข้าวซอยคั่วแห้งเนี่ยก็จะเป็นข้าวซอยที่เรานำไปผัดกับ ซอสข้าวซอยเข้มข้นนะครับก็จะทำให้มีรสชาติข้าวซอยแต่ว่าจะได้ texture ของเส้นข้าวซอยนะครับแต่เป็นแบบแห้งสำหรับใครที่ไม่ชอบทานกะทิก็อยากจะให้มาลองเมนูนี้ครับ ตอนนี้นะครับเรามีทั้งหมด 6 สาขานะครับ สาขาแรกนะครับก็คือสาขาอารีครับ สาขาที่ 2 The Circle ราชพฤกษ์ครับ สาขาที่ 3 เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ สาขาที่ 4 เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ แล้วก็อีก 2 สาขาจะเป็น Grab Kitchen นะครับ จะเป็น Cloud Kitchen สามารถสั่งเป็น Delivery นะครับ ก็คือสาขาสามย่านแล้วก็สาขาทองหล่อ แล้วก็กำลังจะมีสาขาที่ 7 นะครับ เปิดที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ปลายปีนี้ครับ ข้อมูลของร้านนะครับสามารถเข้าไปที่เพจอองตองข้าวซอยได้นะครับหรือไม่ก็ Instagram อองตองข้าวซอยได้ครับ
ค่ะซึ่งการเดินทางมาที่ร้านอองตองข้าวซอยนะคะง่ายมากๆเลยค่ะเราเดินทางจาก BTS นะคะมาลงและเดินมาที่ซอยอารี1ร้านจะติดกับเซเว่นเลยนะคะหรือว่าเราจะนั่งรถเมล์มาลงที่ซอยอารีก็ได้เลยนะคะซึ่งสะดวกมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากมาร้านอองตองก็ยินดีต้อนรับได้เลยนะคะ